ห้องใจก่อนเด้อเอา
ก็ให้ลูก
ฮะ
<laughs> บ่ได้ยอมกินนะฮะ
ลูก
กินรถ
ไอ้ตู้น่ะกินเลย
เจ้ากิน
บ่เฮากินแล้ว
กินแล้ว
เออกินรถให้มันจะได้มีเด้
แซ่บอยู่บ่
แซ่บบ่
ก็เช็ดลูกเอ้ย
แน่แซ่บแล้วกินหลายๆจนโต
<laughs> เอาเจ้านับ
ไม่เยอะบ่ลูกเอ้ย
<laughs> เอานับเด้ออันนี้มาเท่าไหร่นี่นะเอานับเอา
โอ้ยคอยมันมาแปะ
<laughs> พ่ออีกแล้วมีตู้นี่เนาะ เอ้ยสิไปใช้ตู้ ไปขายใช้มื้อนี่นะ ฮะ เอาพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุขผู้ทุกคนพี่น้องกันเนาะ อู้เสียงกระดังแน่พี่น้องเอ้ย เอา มาพบเจอทั้งในตู้อีกคือเก่าเนาะโอ้นั่งเช้าเมื่อย สิไปขายทั้งในตู้มื้อนี่ ฮะ ไปขายทางไหนมื้อนี่น่ะ
เออ
ไปขายทางไหนมื้อนี่
เอาไปขายนี่อ่ะ
ได้จังมัดแล้วได้จังมัดแล้ว ฮะ
อันนี้
เบิ่งเขาหนีบอันเด้อ
ชอบนึง
หนีบโอเค เอามาให้ใช้ตัวนี้นะ ฮะ
เจ้าอยากกิน
บ่อยาก
เอ้า
<laughs> เจ้าสิไปขายทางไหนนี่นะ
ขาย10,000 ทง10,000
ของ10,000บ่นี่นะ
เอออันนี้10,000อันนี้10,000คือกันหมดอันนี้
ของ10,000พวก
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ย ของ10,000เมื่อยบ่เมื่อยบ่
เมื่อย เมื่อยเท่าแล้วนะ
เฒ่าแล้วเนาะ
อืม
คือบ่ให้ลูกให้หลานมาขายคือมาขายเองตลอดแท้
เจ้า โอ้ ยลูกหลานไม่อยาก
ฮะ
ลูกหลานไม่อยาก
ลูก
ย่าน
ย่านหยังน่ะ
ย่านคน
ฮะ
ย่านคน
ไอ้อันมีหยังแน่น่ะมาเบิ่งดู ผักกูด
ไงอ่ะ
บ่จกมากยาตุ ป้าหั่นน่ะ
nhà cháu cả
บ่จกกะยามาตัวใดบัดนี้น่ะ
อันนี้มันหาคอยสิตัวเวียด
มัน 5,000 ฮะ
คอยสิตัวเวียดไปตัดชึกมัดหามาเห็นลูกอยากกินคอยจะปะหน่วยนึง
ฮะ
บอกเอ้ยอยากกินไม่ได้เลยลูกเอ้ยก็เอา
บ่แม่นเจ้าสิไปขายให้เวียดบ่
บ่เลย
แล้วเจ้าสิไปตัวเวียดอ่ะมัด10บ่
เออคอยโตเวียด
<laughs>
เท่าได้อะไรละแม่
เออ
คอยย่านเวียดชื่อ
บ่
ชิบเออมันชิบมันชิบเออเอาไม่เยอะแล้ว
เออมัด10เพิ่นบ่เอาบ่
เออบ่เอามันชิบ โอ้ยไปเยอะบ่แม่มันห้าเอาโอ้ยบ่ได้ลูกโอ้ย บ่แม่นมันห้ามันห้าอันนี้
มันหา
ช่องมันแน่10,000
สองมันละ10,000
เออ
แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่เข้าใจ
อืม
แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่เข้าใจ
อืมอืม
ได้ขายจักมัดแล้วนี่ ได้ขายจักมัดแล้ว
อันนี้ ช่อง
หากได้ขายสองมัด
อันนี้ก็บ่ได้พัน 10,000
10,000
ช่องนี่ 10,000 ช่องมันเอาแล้ว
ฮะ เนี่ยนี่
โอ้ใช้
เอา
เมาซอยเพิ่นแน่
เมาได้อยู่แต่ว่า สิไปเฮ็ดได้บาทนี่
โอ้
มี
เฮือนน้องแช่ต้มให้กินแล้วก็แล้ว
ต้มให้สร้างนี่เนาะ
ต้มให้สร้าง ต้มจ้ำแจ่ว
แม่นอยู่นะ
แจ่ว
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีตู้
สบายลูกเอ้ยเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โอ้เราเสริมช่วยก่อนพักเมื่อยแล้วอ่ะ ขายคู่มือบ่เดี๋ยวนี้กะ
อ๋อมือนี้
หากขายมื้อนี้
คู่มือไพ่ก็ไปหาเอาคอย
ฮะ
คู่มือไพ่ก็ไปหา
ไพ่ก็ไปหา
ไม่ได้คนไปหา
กำ 5,000 งามเนาะ
กูด
ผักกูด
ลวกจ้ำแจ่วหรือว่าป่นปลาป่นกบเนาะ
แม่น
โอ้แช
เพราะ ว่ายามนี่น่ะ พอได้ขายแต่ผักกูดเนาะ เอาสิซื้อซอยแล้วอยู่ดอกเจ้ามีแต่ทอทันทอนี่เนาะมาขายมื้อนี้ มีแต่ผักกูดกับมังบวบนี่เนาะ บัดไปหานี่บ่แม่นเจ้าไปล่ะ
ค่อยนี่ไป
เจ้าไปหาอีกอันนี้ก็ได้ ไปหาแล้วยังมาขายเองอีกอยู่มื้อนี้ก็ได้
ไปหาสิไปขาย
แต่เก่าคือว่าหลานจะตู้
หลานเอาไปอยากได้อันขี้ขานได้
หลานขี้ข้าน <laughs> เจ้าหาให้เพิ่นกินเฮ็ดหยังซะ ฮะ บ่ตุ
เฮ้ย
หลานอันว่า หยัง กระโตมันก็ใหญ่บ่จักหาให้เพิ่นกินเฮ็ดหยังบ่หากินเองผู้เดียวเจ้าเป็นหยัง
หลานก็ กิน
ฮะ
หลานก็กินน้ำคอยนี่
นั่นแล้วเพิ่นขี้ข้านให้เพิ่นกินยาเจ้าเฒ่าเลย
ขี้ข้านอันชักให้
ฮะ
อันเฮ็ดให้ เฮ็ดชวนเช่นกุที่ มันต้น
โดย เราล่ะเฮ็ดสวนมันต้นบ่ เราก็เฮ็ดอันคนละอย่างเราบ่ได้ขี้ข้านซั่นนั่นน่ะ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
ได้หยังกิน
กินผักกูดนี่
กินผักกูด
ไม่ได้เลยจะกินผักกูดนี่
โดย กำ 5,000
กำใหญ่อยู่นี่
กำบักใหญ่ เนาะนี่ 10,000 นี่
นี่สบายดีตู้
10,000
สบายบ่ลูกเอ้ย
20,000
จื้อเราอยู่บ่
จื้อ
จื้ออยู่เนาะ
อันนี้ล่ะค่อยจื้อ
สบายดี
เจ้าอันนี้ล่ะจื้อ
จื้อภายในตู้จื้อภายในนี่เบิ่งดูจื้อภายใน
ບໍ່ຈື່.
ບໍ່ຈື່ບໍ່ນັ້ນນະ?
ຈື່ຂ້ອຍຢູ່ ລາວວ່າເຄີຍຖ່າຍແລ້ວກັບລຸງຈັນຕອນ
ຈື່ເຮົາຢູ່ບໍ່?
ຕອນນັ້ນລາວມາຂາຍໝາກມ່ວງບໍ່ຕອນນັ້ນເນາະ?
ເຈົ້າຂາຍຫຍັງແດ່? ເຄີຍຂາຍໝາກມ່ວງບໍ່?
ຂາຍເລີຍ.
ໝາກມ່ວງ ໝາກມ່ວງ.
ໝາກມ່ວງໄມ່ໄດ້.
ເຄີຍຂາຍຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍລາວວ່າ.
ເຄີຍຂາຍແຕ່ຜັກນີ້.
ເອີ ຜັກນີ້.
ຫາກອອກມາບໍ່ ຄືຍັງຫຼາຍແທ້?
ເອີ ຫຼາຍເອີຍ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຂາຍຢູ່ບໍ່?
ເຮົາຊິໃສ່ ຖ້າເອົານີ້ ຊິໃສ່ຖົງຢາງໃນໃສບາດນີ້?
ເບິ່ງຄືຊິເມື່ອຍຢູ່ດອກ.
ເມື່ອຍແລ້ວ ເອົານັ່ງພັກ.
ນັ່ງພັກ. ຫິວນ້ຳບໍ່ຕູ້?
ເອີ.
ນ້ຳເຢັນໆບໍ່?
ເອົາເຢັນໆ ເຢັນໆ ຮອງໃຈກ່ອນເດີ. ເອົາ
ໂອ້ຍ ໃຫ້ລູກ.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ຍອມກິນນະ.
ກິນໂລດ.
ໃຫ້ຕູ້ນະກິນເລີຍ.
ບໍ່ ເຮົາກິນແລ້ວ.
ກິນແລ້ວ.
ເອີ ກິນໂລດ ໃຫ້ມັນຈະໄດ້ມີແຮງ. ຊີມເບິ່ງ. ເອີ ຈະໄດ້ໃຈເຢັນໆແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ແນ່ ແຊບແລ້ວເດ້.
ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບບໍ່?
ໂອ້ຍ ແຊບຢູ່.
ແນ່ ແຊບແລ້ວກິນຫຼາຍໆ ຊັ້ນຕູ້. ເອີ ແຊບແລ້ວກິນໂລດ.
ເອີ ກິນ ກິນ.
ເອີ ຈະໄດ້ມີແຮງ.
ເອີ ດຽວເຮົາເມືອສົ່ງເນາະ ຢູ່ເຮືອນເນາະ.
ເຍອະບໍ່ລູກເອີຍຮະ?
ເປັນຫຍັງ?
ລົດເຍອະບໍ່?
ຮະ?
ຂ້ອຍຢ້ານລົດ.
ຢ້ານລົດ. ເອົ້າ ມັນຊິເປັນຫຍັງ?
ໄປຊື່ຍ່າງກໍໄດ້.
ຍ່າງກໍໄດ້.
ໂອ້ຍເນາະ ບໍ່ຂີ່ບໍ່?
ບໍ່.
ເປັນຫຍັງນະ?
ແຕ່ລະຊິເມື່ອຍ ຍ່າງມາບໍ່ມີນ້ຳກິນ.
ບໍ່ໄດ້ເອົານ້ຳມາ?
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ຊື້ ບໍ່ໄດ້ເອົານ້ຳມາບໍ່?
ແລະ ອີ່ມແລ້ວ ອັນນີ້ກໍນ້ຳ.
ອີ່ມແລ້ວ.
ແຊບບໍ່ຕູ້?
ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ແຊບເນາະ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງນ້ຳ ເບິ່ງຜັກກູດແລ້ວກ່ອນ.
ເອີ ເບິ່ງແລ້ວກະ
ດຽວຫາຖົງມາໃສ່ກ່ອນ.
ເຮົາໄປຫາເອງ.
ໄປຫາເອງມື້ນີ້ເນາະ.
ເອີ ໄປຫາເອງ.
ຜັກຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ຜັກກູດ.
ຜັກກູດ.
ສີ່ມັດຢູ່ນີ້ກໍເນາະ ທັງເບິດນະແປດມັດບໍ່ຕູ້? ຮະ? ຜົມໄປຫາເອງຂາຍເອງເນາະ. ໂອ້ຍ ເຖົ້າໄດ້ກະ
ບໍ່ໄດ້ຊື້ເຂົ້າກິນລາວກໍໄດ້.
ໂອ້ ສີ່ ທັງເບິດນະແປດເນາະ.
80 ກຳລະ 10,000 ບໍ່? ກຳລະ 10,000 ບໍ່ຕູ້?
ກຳລະຫ້າ.
ກຳລະຫ້າບໍ່?
ແຕ່ວ່າເຮົາຊິໄປເຮັດໄດ້ໃດບັດນີ້ ໃຫ້ສາວແຊເຮັດໃຫ້ຊ່າງບໍ່?
ອັນເຮັດຫຍັງກິນແດ່ໄດ້ນີ້ ຫຼືວ່າມີແຕ່ຕົ້ມລວກຊື່ໆບໍ່?
ຕົ້ມລວກ.
ແຕ່ວ່າເຮົາຢາກຜັດຢາກຫຍັງກໍໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ອະໂລກໍໄດ້.
ຜັດໃສ່ໝູໃສ່ໄກ່ຫຍັງກໍໄດ້ຄືກັນບໍ່?
ໄດ້.
ແຊບເດີ ໃສ່ໝູໃສ່ໄກ່.
ຜັດໃສ່ໄກ່ນີ້ໄດ໋. ແຊບ.
ແຊບປາ ໂອ້ຍ ແຊບໄດ້ລູກເອີຍ.
ບໍ່
ແຊບເນາະ.
ໂອ້ຍ ຊື້ພຸ້ນແລ້ວ ແວະຊື້ໝູຢູ່ໃນຮ້ານນີ້ໄປຜັດກັບເຂົ້າທ່ຽງນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາສ່ວນໂຕ ເອົາຕົງໆ ບໍ່ຄ່ອຍມັກ
ຜັກອັນນີ້ເນາະ.
ກິນໄດ້ຢູ່ເລັກນ້ອຍ ແຕ່ວ່າເອົາແບບວ່າ
ລູກນ້ອຍກໍກິນ.
ຮະ?
ລູກນ້ອຍກໍກິນເນາະ.
ມັນເປັນລ່ຽນໆເນາະ ມັນເປັນຢາງເນາະ. ແຕ່ວ່າຊື້ໄປຕ້ອນໄປຝາກກັນວ່າຄົນອື່ນນະໄດ້ຢູ່.
ຜູ້ມັກເພິ່ນກໍມັກ.
ດຽວມີແຕ່ຊິຊື້ແລ້ວກໍໃຫ້ທັງສາວແຊເພິ່ນແຫຼະ ຕົ້ມລວກໃຫ້ຊ່າງກິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເບິດ ກິນເບິດບໍ່ເບິດກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ຖິ້ມ.
ບໍ່ຖິ້ມກໍໄດ້ ແບ່ງກັນ
ບໍ່ເບິດກໍຖິ້ມ.
ແບ່ງກັນກັບແລ້ວແຂກຄົນນຳມັນ.
ແຕ່ວ່າຊິຊື້ເໝົານຳແມ່ຕູ້ ຊ່ອຍແມ່ຕູ້ນີ້ແຫຼະ. ເທົ່າໃດ ເທົ່າໃດນີ້ເບິດນີ້?
ເທົ່າໃດກໍຢ່າລະລູກເອີຍ.
ເອົາຊື່ໆໄດ້ບໍ່?
ເອົາຊື່ໆກໍເອົາ.
ເອົາຊື່ໆກໍເອົາ.
ເອົາຊື່ໆກໍໃຫ້ນະນີ້.
ແມ່ຕູ້ຊິກິນຫຍັງຖ້າເຮົາເອົາຊື່ໆຈ້ະ?
ຂໍເອງນະ.
ຮະ?
ຂໍນຳໝູ່ໝູ່ນີ້.
ຂໍນຳໝູ່ໝູ່ນີ້ບາດນີ້. ອໍ <laughs> ເວົ້າກະບະກະເບາະເນາະ.
ເຮົາກໍບໍ່ກ້າເອົານັ້ນພຸ້ນແລ້ວຈຸເອີຍ.
ເນາະ
ກໍເອົາພຸ້ນແລ້ວດຽວນີ້.
ດຽວໄປຫາຖົງກ່ອນເດີ ຫາຖົງມາໃສ່ກ່ອນ.
ໄປຫາຖົງມາ.
ຮະ? <laughs> ບໍ່ ອັນນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນຖົງອັນນີ້ ມັນຖົງປິວມາແຕ່ໃສນີ້ນະ.
ໂອ້ຍ
ບໍ່ ດຽວເຮົາໄປຫາໃນລົດເຮົານະ. ດຽວເຮົາໄປຫາກ່ອນເດີ ຖ້ານີ້ເດີ. ຢ່າໄປໃສເດີ. ຢ້ານລົດເດ້. ຂີ່ບໍ່ລົດ?
ບໍ່ເຍອະ.
ຮະ?
ເຍອະບໍ່ລົດບໍ່?
ບໍ່ຢາກຂີ່ລົດ ຢ້ານ.
ຢ້ານນະເນາະ.
ຂີ່ລົດກໍຢ້ານ.
ເອົາ ນັ່ງເວົ້ານຳລາວຖ້າເດີ ປະຕູນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ດຽວຄ່ອຍຫາ
ເຈົ້າ. ບໍ່ຕິແລ້ວເນາະ ຕູ້ເນາະ ຂອງແນວຢ້ານເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ ຕົກ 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 ຕົກ. ແມ່ຕູ້ໄປຫາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່? ໄປຫາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ.
ໄປຫາແຕ່ເຊົ້າ. ແຈ້ງໆໄປ.
ບໍ່
ຄ່ຳໆໄປນີ້ກໍເມືອຊື້ເຂົ້າກິນ.
ເຂົ້າກິນເບິດ. ໂອ້ຍເນາະ ຂາຍຄູ່ມື້ໄດ໋ນີ້ເນາະ. ອອກມາຂາຍຄູ່ມື້ບໍ່?
ສອງມື້ ມື້ນີ້
ຂາຍໄດ້ສອງມື້ແລ້ວ.
ອໍ ສອງມື້ເຈີ ພວກກໍມື້ອື່ນກໍໄປຫາ ມື້ນີ້ກໍໄປ ມື້ນີ້ໄປຫາ ມື້ອື່ນໄປຂາຍ.
ອໍ ມື້ນີ້ໄປຫາ ມື້ອື່ນໄປຂາຍຊິບໍ່?
ອັນນີ້ກໍຄ່ອຍໄປຫາ ແຕ່ມື້ກ່ອນນີ້. ອໍ ມື້ນີ້ໄປຂາຍ.
ເວົ້າງ່າຍໆກໍໄປຫາມື້ວານນີ້ ແລະມື້ນີ້ລະມາຂາຍ.
ເອີ
ອໍ ເນາະ <coughs> ໄກແທ້ບໍ່ໄປຫານີ້ກໍໄດ້ ໄປຫາຢູ່ໃສຕຸ?
ໄກເດ້.
ໄກບໍ່? ອໍ ມັນກໍເມື່ອຍພໍແຮງແດ່ນີ້ເນາະ.
ເມື່ອຍນະ ເຖົ້າແລ້ວ.
ເຖົ້າແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ໄດ້ລູກຜູ້ສາວກໍບໍ່ທຸກ.
ຮະ?
ຄັນໄດ້ລູກຜູ້ສາວ.
ລູກຜູ້ສາວ.
ເອີ ຄັນໄດ້.
ມັນເປັນຫຍັງລູກຜູ້ສາວນະ?
ຄືຂ້ອຍໄມ່ໄດ້ລູກຜູ້ສາວ ຜູ້ສາວເວີຍ.
ເຈົ້ານະຍັງເປັນຜູ້ສາວ.
ເອີ ລູກບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍນີ້ ຄັນຂ້ອຍມາໄດ້ລູກຜູ້ສາວ ອັນນີ້ຫໍນີ້ຜູ້ໜຶ່ງ ລູກຂ້ອຍຫໍເຈົ້າຜູ້ໜຶ່ງ. ຄັນເຈົ້າມີໄດ້ເມຍ ອັນນີ້ກໍມີໄດ້ເມຍ ອັນນີ້ກໍຂ້ອຍເປັນແມ່ກະແດງ ມີໄດ້ອະໂລ ມີໄດ້ລູກ. ໂອ້
ເຈົ້າເຂົ້າໃຈ
ຄັນຂ້ອຍໄດ້ລູກຂ້ອຍຫໍເຈົ້າ.
ຖ້າວ່າໄດ້ລູກສາວ.
ເອີ ລູກສາວເຮີເຈົ້າ.
ຖ້າລາວໄດ້ລູກຜູ້ສາວ ລາວຊິໃຫ້ເຈົ້າ.
ເອີ ຂ້ອຍໄປເປັນແມ່ ເອີ ລູກລ້ຽງຂ້ອຍ ອັນນີ້ມີໄດ້ລູກຜູ້ສາວ.
ໄດ້ແຕ່ຜູ້ຊາຍບໍ່?
ມີລູກຜູ້ຊາຍກໍມີໄດ້ ຂ້ອຍໄປເປັນແມ່ກະແດງ.
ເຮົາເປັນແມ່ກະແດງ.
ເອີ ຄັນໄດ້ຂ້ອຍຫໍລະ ຫໍລູກເອີຍ.
ນັ່ງກິນກະແດງ
ເນາະ.
ມາ ຂາຍເດີບັດນີ້ເດີ.
ເອີ
ນັບໃສ່ຖົງເດີ.
ນັບເດີ.
ມັນຕູ້ນັບດູຊະ ເອົາ.
ເອົາກ້ອຍໃຫ້ຊາມັນນັບໜຶ່ງກໍ
<laughs> ເປັນຫຍັງ? ເອົາ ເຈົ້ານັບ.
ບໍ່ເຍອະບໍ່ລູກເອີຍ.
ເອົານັບເດີ. ອັນນີ້ມັດເທົ່າໃດນີ້ນະ?
ເອົາກ້ອຍໄປເຍອະ.
ມັດທີເທົ່າໃດ?
ໂອ້ ຂ້ອຍບໍ່ວ່າລະ.
ນັບເບິ່ງ.
ເອົານັບ ນັບເອົາ.
ຂ້ອຍບໍ່ນັບໄປ.
ນີ້ໄດ໋ບໍ່ຕູນ ລາວບໍ່ຍອມນັບໃຫ້ຂ້ອຍນີ້.
ຊິວ່າມີເທົ່າໃດລາວໄປໂລດ.
ເອີ
ອ້າວ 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 ໂອ້ຍ ເສຍດາຍບໍ່ໄກເອີຍ.
ເສຍດາຍ ແລ້ວບໍ່ເສຍໄດ້ນະ.
ເອີ
ບໍ່ໝົດ.
ເອົານີ້ແຫຼະ ຊື້ໄປກິນເພື່ອກິນໂລດ.
ເອົາ ສາມເດີ.
ໂອ້ຍ ຮະ
ສາມແລ້ວ ສີ່ເນາະ ຫ້າ ເຕັມຊ້ຳບາດນີ້.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຫົກ
ບໍ່ ທາງຂ້າງແດ່ບໍ່ບຸນ?
ຮະ?
ນີ້ຂ້າງນີ້ ເອົານອນລົງພຸ້ນ ນອນລົງເຈົ້າພຸ້ນ ນີ້ ນີ້ ນີ້ມັນໂລ່ງຢູ່. ເອີ
ຫົກແລ້ວເນາະ ເອົາຈັບ
ອຽງເອົາ ອຽງເອົາ ອຽງຂ້າງເອົາ.
ເຈັດ
ເອີ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່ ແປດ
ແປດ.
ຂ້ອຍຢາກຊ່ອຍໄປເອົາເຈົ້ານັບ ຂ້ອຍມີເຍອະໜຶ່ງ.
ຮະ ນີ້ ເບິດນີ້ເທົ່າໃດບາດ?
ຄືໄປຫາ
ຮະ?
ເທົ່າໃດກໍຢ່າລູກເອີຍ.
ເທົ່າໃດກໍຢ່າ.
ອັນນີ້ ອັນນີ້
ບວບ
ໝາກບວບ
ບວບນີ້
ຖົງເທົ່າໃດບາດນີ້?
ແກງໃສ່ກັບໜໍ່ໄມ້ໄດ້ເລື່ອງຢູ່.
ຖົງເທົ່າໃດບາດນີ້?
ເນາະ ບໍ່ບຸນເນາະ.
ອັນນີ້ຂ້ອຍຂາຍຖົງ 10 ມາເຈົ້າສະໂລກະຢ່າ.
ໃຫ້ຊື່ໆອີກ.
ໃຫ້ເທົ່າໃດກໍຢ່າແລ້ວອະ. ອັນນີ້ 80 ແລ້ວນີ້ເນາະ ນີ້ 80 ພັນແລ້ວ.
100,000 110,000 เนาะ
เออตามเจ้าละกัน
ตามใจเจ้า
ตามใจเจ้าเจ้า
อันนี้ก็
คอยบ่ฮู้
เอาง่ายก็ซื้อซอยเล่านะพี่น้องเนาะเพราะว่า
ซอย
เฮายังบ่ได้เมืองมื้อนี้เพราะว่ามื้ออื่น สิเดินทางพี่น้องเอ้ย เนาะ ทันได้กลับ แต่ว่าเห็นทางแม่ตู้เรามาขายก็เลย กระบาบเราเนาะเห็นแต่ละเทื่อก็ หลังคดหลังแข็ง เนาะ เมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยคือบ่นอนคือบ่นอน
โอ้ยนอนในโลกนี้
บ่แล้วเมื่อนอนอยู่เฮือนพุ่นแล้ว
อ๋ออยู่นอนอยู่เฮือนเลย
เมื่อหานอนอยู่เฮือนพุ่นแล้ว เมื่อหานอนอยู่เฮือน
นอนก็บ่ได้กินเนาะตุนเนาะ
หืม
นอนสิไม่ได้กิน
เออ ก็จำเป็นต้องหา
เอา
เอออยู่สิไม่ได้กิน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวหาเงินให้เราก่อน ใช่ มีบ่บัดนี้ ติดหนี้ไว้ได้บ่ตุ ติดหนี้ได้บ่
ติดนี่ติดนี่
ติดหนี้ก็ได้
เออ
โอ้
นี่ก็ยอม
ได้เบิดเลยบ่ได้บ่มีคำไหนว่าบ่ได้เดี๋ยวนี้ ใช่นะ ห่านเฮียดีกินนี่อยู่ใช้กินนี่ก็ถือ เออ นี่เด้อใบยังนี่ใบยังนี่นะ
เบิ่งบ่กับหัวน่ะ
กับผัวบ่
เออ
ใบยังเอา
ค่อยเบิ่งเลย
เอาเบิ่ง
ใบแสนน่ะนี่
โอ้จักเฉยเนาะ
เนี่ย
เอ้ย
กับหัวเนาะ
เออ
เราก็เบิ่งยากเลยตัวเลขมัน
อันนี้ใบยังนี่ใบยังนี่
ดูว่าใบนี้
ฮะ นี่ใบยัง
เออใบเช้า
ใบเช้า เออเอาไป
โอเค
120,000เลย ถึกบ่
บ่ถือกะยาถือกะเจ้าลูก
อันนี้ใบยังเลย
อันนี้ใบยังตัวนี้
อันนี้ใบ10โหค่อย
เออ เฮาให้เจ้า120,000เลยเด้อ
เออ
เอา130,000เลยเอา
เอา
เอา เนาะ เมื่อแล้วบัดนี้เด้อ
เมื่อนอนน้อยบัดนี้
เออนอนเด้อเจ้าเด้ออย่าไปเด้
คำเป็นชื่อ
เออคำว่า เออคำลานกี่ข้างหนึ่งบ่ต้องให้ชื่อให้ลานกินเด้อ
โอ้ยบ่เฮอบ่ลานไกโอ้ย
ฮะ
บ่เฮอลาน
บ่เห่อมันเนาะ มันขี้ข้านเนาะ
ลานขี้ข้านก็บ่เฮอ
เออ
ลานขี้ข้านก็ไม่ฮื้อ
เอาให้แต่คนดุเด้อ
โอ้ได้ลูกก็จะไปนึง
ฮะ
ได้ลูกผู้ชาวคอยมาได้ลูกผู้ชาวชองเฮอมันผู้นึงเฮออันนี้ผู้นึงไป ก็ลูกก็เรื่องคอยในยาแล้วลูกเอ้ย
เสียดายเสียดายบ่มีลูกสาวสองคน
โอ้
ถ้ามีลูกสาวสองคนน่ะสิให้ว่าบุญกับเฮานี่ ຍົກໃຫ້ແນວນັ້ນເດີບໍ່ແມ່ຕູ້.
ເອີຍ
ຍົກໃຫ້ແນວນັ້ນເລີຍ.
ໄປ ລາວໄປຕາມມັນ.
ໄປເລີຍ ໄປຕາມມັນ.
ລາວເສຍດາຍເປັນແມ່ກະແລ້ງລາວວ່າ.
ເສຍດາຍຢູ່ ເປັນແມ່ກະແລ້ງ
ໄປ ພາຍເມືອບັດນີ້ເດີ.
ເມືອເດີ.
ເຮົາ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ. ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍເດີລູກເອີຍ ເອົາລູກຢູ່ດີມີແຮງ ເອົາໄດ້ເງິນໄດ້ເຕົ້າ ແລ້ວລູກເອີຍ ເອົາ ໂດຍ ສະບາຍເດີລູກເມືອເນາະ ເອົາຈັບຕະບະຈະຕະປຶງລັດລາງລູກເອີຍ ເອົາ
ສາທຸ
ໄດ້ເງິນໄດ້ເຕົ້າ ເປັນທີ່ໜ້າເປັນລູກຮັກແພງຄອຍຊະ ລູກເຮີຊະ ລູກເບິ່ງແຍງຄອຍນີ້ ລູກເອີຍ ຊະ ປັນຊະວັນຊະ
ໂດຍ ໂດຍ ໄປ ໄປ ເຮົາໄປເດີ ມາ ຂໍອັນນີ້ຄືນບັດນີ້.
ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາເດີ ເບິ່ງລົດເບິ່ງລາງເດີ ລົດຫຼາຍຄັບ.
ເອົາ ໃບຈະຫຼົ່ນຖິ້ມບໍ່ໄດ້.
ດອກໃບ
ຄ່ອຍໄປສົ່ງເອົາ.
ຮະ?
ຄ່ອຍໄປສົ່ງເອົາ.
ໄປສົ່ງບໍ່? ໄປ ໄປ ດຽວເຮົາຫິ້ວເອງກໍໄດ້.
ມາ ເອົາຫິ້ວມາ.
ມາ
ມາ ຂຶ້ນມາ ລາວໄປຫາໃຊ້ໝາກບວບ ຈະປູກບໍ່?
ຂ້ອຍປູກ.
ປູກ ຫຼານ ຄຳຫຼານຂີ້ຄ້ານ ບໍ່ເຄີຍກິນແລ້ວຫວາ. ໄປ ເອົາເມືອປ້າເດີ. ໄປປ້າແລ້ວ ແມ່ນເມືອເນາະ.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີລູກເອີຍ.
ໂອ້ຍ ເຈົ້າກໍລະວັງເດີ ຍ່າງເດີ. ບໍ່ໃຫ້ໄປສົ່ງເນາະ. ລາວຢ້ານລົດນະເນາະ. ຢ້ານລົດລາວວ່າ ລາວຢ້ານມັນໄປລາວວ່າ <laughs> ບໍ່ແມ່ນຢ້ານນີ້ ຢ້ານລົດ ຢ້ານໄປເນາະ.
ພໍ່ລາວປະຈຳ.
ແມ່ນ ພໍ່ຍາມໃດກໍມີແຕ່
ຂາຍ
ໄດ້ຂາຍ ຂາຍຕະຫຼອດ.
ຕະລຸໂຕນ.
ແມ່ນເນາະ ເຮັດໄດ້ໃດ
ຊ່ອຍໄປເລີຍເນາະ.
ດຽວເຮົາກໍຊ່ອຍຊື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດີກວ່າລາວໄປຍ່າງເລາະຂາຍເພື່ອຊິໄດ້ເມືອຫັ້ນນະ.
ຢ້ານໃນລົດລາງມັນຫຼາຍ ຊ້ຳມີຄົນເຖົ້າຢູ່.
ແມ່ນ ໃຫ້ລາວຂີ່ລົດໄປສົ່ງລາວ ນີ້ກໍລາວບໍ່ໄປເນາະ. ນີ້ລະກໍເລີຍຊິຊື້ ມີແຕ່ໄປໃຫ້ທັງສາວແຊເພິ່ນໄດ້ເຮັດສູ່ຊົງສູ່ຊ່າງກິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຫຼືອເທົ່າໃດກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ຊ່ອຍແມ່ຕູ້ຊື່ດອກເນາະ.
ບີແບ່ງໄປເນາະ.
ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລຳລາເລີຍເດີສຳລັບພີ່ນ້ອງເນາະ ພົບເຈີກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າ FC ເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມເນາະ. ເອົາ ອີກມື້ໜຶ່ງກໍພາກັນຫວນກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອຫາພາລູກຫຼິ້ນບຸນຊ່ວງຫົງຊ່ວງເຮືອກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ວ່າບຸນກໍໄດ້ ໂອ້ຍ
ໄປພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ໄປ
ສະບາຍ
ສະບາຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ
ບາຍບາຍ ໄປ.